สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีตัวท็อปนวัตกรรมขั้นท็อปที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงส์วิไลคุณผู้ชมครับถ้าเราพูดถึงหอมแดงบ้านเรานี้เวลาการส่งออกก็ยังแพ้เพื่อนบ้านอยู่ดีอย่างอินโดนีเซียแต่ว่าด้วยกลิ่นที่หอมและก็ฉุนเป็นพิเศษของหอมแดงบ้านเรานะครับจึงทำให้หายห่วงในเรื่องของการส่งออกเพราะว่าต่างประเทศก็นิยมกลิ่นฉุนของหอมแดงบ้านเรามากยิ่งขึ้นด้วยรายงานนะครับจากองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติก็ได้บอกว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับมีการผลิตหอมและก็หอมแดงในภูมิภาคอาเซียนประมาณ สองจุดหก ล้านตันนะครับโดยมีประเทศเมียนมาเป็นผู้ผลิตรายสำคัญอยู่ที่ประมาณร้อยละ สี่สิบสามจุดแปดสอง ของผลผลิตในอาเซียนทั้งหมดนะครับรองลงมาก็คืออินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามรวมถึงการผลิตหอมแดงของไทยนั้นก็มีสัดส่วนอยู่เพียงแค่ร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ของผลผลิตอาเซียนก็ถือว่าน้อยมากๆด้วยหอมแดงนี่ก็ถือว่าเป็นพืชหลังนาในประเทศไทยนี่นะครับก็จะมีการปลูกหลังการทำนาในฤดูทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปลูกกันมากในภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนะครับโดยแหล่งผลิตส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนพะเยาอุตรดิตถ์ศรีสะเกษและก็ชัยภูมิเป็นต้นนะครับหอมแดงที่ปลูกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเรียกกันว่าพันธุ์ศรีสะเกษซึ่งพันธุ์นี้จะมีเปลือกนอกหนาสีม่วงแดงหัวกลมแล้วก็ป้อมมีกลิ่นฉุนครับส่วนหอมแดงที่ปลูกในภาคเหนือก็จะเรียกพันธุ์นี้ว่าพันธุ์เชียงใหม่ซึ่งก็จะมีเปลือกที่บางๆสีส้มอ่อนหัวกลมรีแล้วก็มีกลิ่นฉุนน้อยกว่าพันธุ์ศรีสะเกษนะครับซึ่งปริมาณของการผลิตหอมแดงของไทยเรานั้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย กว่าตันในปี ห้าสิบเจ็ด นี่นะครับก็นับว่าผลผลิตจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจำนวนมากกว่าผลผลิตจากทางภาคเหนือนะครับส่วนอุปทานของผลผลิตหอมแดงของไทยนั้นนอกจากจะใช้เพื่อเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารของครัวเรือนแล้วนะครับก็ยังมีการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมผลิตเครื่องแกงต่างๆทำให้การใช้หอมแดงของไทยเหล่านี้มีสัดส่วนถึงร้อยละ แปดสิบจุดสาม ในขณะที่การส่งออกอยู่ที่เพียง สิบเก้าจุดเจ็ด หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าตันเท่านั้นเองโดยเราก็มีการส่งออกไปที่อินโดนีเซียถึงร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ด ของประมาณการส่งออกทั้งหมดรองลงมาก็คือสิงคโปร์จีนแล้วก็มาเลเซียนะครับแต่ก็เชื่อว่าการส่งออกน้อยแบบนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่ากลิ่นฉุนแล้วก็ลักษณะพิเศษของหอมแดงบ้านเราพันธุ์ศรีสะเกษนี้เป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับของตลาดอาเซียนด้วยและที่สำคัญก็คือว่าขายแล้วได้ราคาดีเช่นเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีการยกเลิกโควต้าของปีที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไรนั้นก็สามารถติดตามข่าวสารได้เช่นเดียวกันด้วยครับนี่ก็เป็นที่มานะครับของหอมแดงบ้านเราที่ปลูกแล้วกินในประเทศส่งออกต่างประเทศแบบนี้ก็ได้กำไรทั้งผู้ค้า แล้วก็ได้ความสุขทั้งผู้บริโภคเช่นเดียวกันด้วยครับ วันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดี ต้องเขียวขจีตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อป ที่นี่ที่เดียว